กมาแล้ว
มา
เอาเลยออกมาแล้วครับประเภทเรืออาพิพายแล้วครับต่างคนต่างใสเรียกว่าเหมือนฟ้ามัวดินเรียกว่าตวัดน้ำเรียกว่าตวัดน้ำกระจุยกระจายเรียกว่าตวัดน้ำขึ้นไปเปียกปอนคนปล่อยเรือบอกว่าเปียกซอกเปียกทั้งตัวเลยเว้ยบอกว่าไม่สนอกไม่สนใจแล้วต่างคนต่างใสเรียกว่าหัวเรือนี่แหวกน้ำมาผุนตลบกับตลาดกุ้งหอยปูปลาปลาหลดปลาไหลไปในผาไปในโพปลาคอปลาเข่งปลากระดีปลากระเดิดแม้แต่ปลาทูในเข่งที่ตลาดสามชกยังหนีออกนอกเข่งแล้วเว้ยอยู่ไม่ได้แล้วเว้ยเพราะตอนนี้หัวเรือทางด้านทั้งสี่ลำนั้นตีมาละเอียดละเอียดละเอียดละออบอกว่าต่างคนต่างปีน้ำก็จุยจ่ายบอกว่าไม่เก่งศักดิ์ไม่เก่งสีไม่เก่งบารมีใครเลยเว้ยเรียกว่าปีกันมาน้ำตาเรียกว่าหูเขาตาน้ำตามเขาน้ำเขาหูเขาตาจำหน้าจำตากันไม่ได้แล้วปีกันมาละเอียดหน้าเขียวหน้าเหลืองหน้าเขียวหน้าเหลืองแล
โอ้
ว
ยมาดูที่ว่าเรือห้าฝีพายกับเรือไม้เรือไทยมรดกของคนไทยพ่อแม่พี่น้องมาดูที่ว่าเรียกว่าสุดยอดฝีไม้ลายมือครับในประเทศไทยมาเจอกันดูที่ว่าในนามของลูกแม่ยะโมหรือว่าไอ้หนุ่มพันปีจากนครราชสีมาปักธงชัยมาในเที่ยวนี้โคตรขวัญไม้มันปั้นมือเลยว่าจะทำได้หรือไม่ได้ในเมื่อมาเจอกันหน้าเรือดีหรือว่ากระเบนธงลายจากภาคตะวันออกในนามของเจ้าแม่ประดูทองกองทัพเรือบัวโลกเต็มลำในนามของจังหวัดระยองเจอสิงห์บุรีสุพรรณบุรีในนามของเรือเจ้าภาพพายบดพายเบียดพายตีพายเสียดมาเลย
มาจริงๆด้วยว่าไงตอนนี้เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับผู้กองดุกอยู่ข้างหน้านี่อยู่ข้างหน้าเรานี่เองว่าไงผู้กองดุกจะยอมนครราชสีมาระยองราชบุรีรูปหน้ารูปหลังหรือเปล่า
ว้าวแล้วเอาเลยสิงห์บุรีลูกที่สามในนามของช่างหลังเดชสกลฤทธิ์ว่าเขาจะแผงฤทธิ์ได้หรือไม่ได้เพราะตอนนี้ทางด้านโรที่สองระยองเลยไอ้หนุ่มกระเบนทองลายจากภาคตะวันออกรู้ในนามของราชนาวีเรียนในจังหวัดระยองตอนนี้ไอ้หนุ่มจากเรียกว่าประดูทองกองทัพเรือกำลังบดบี้ขยี้เปิดไปพายชิงหนีแต่ว่าจะชิงหนีไม่ได้เพราะสุพรรณบุรีนั้นไล่กอดคอไล่กอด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 ผมไม่เก่งสักไม่เก่งสีไม่เก่งบารมีไรจี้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 ตามบอกว่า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 ระยองไปไหนสุพรรณบุรีไรปุยขึ้นมาบอกว่าต่างคนต่างใส่เดิมเดิมเดิมยัดเดิมเดิมดูว่าต่างคนต่างปีตอนนี้สุพรรณบุรีรู้สึกว่าจะเป็นต่ออยู่ประมาณหนึ่งช่วงดอกไม้ไว้สุพรรณบุรีเป็นต่อหนึ่งช่วงดอกไม้แต่ว่าตอนนี้ทางด้านระยองเปิดไปพายตีหนี หนีหรือไม่ระยองหนีเลย
ระยองในนามของจังหวัดระยองฮีบอกว่ามาเที่ยวนี้หนีแล้วฮีแล้วเว้ยเอาแล้ววันนี้ของเหลือระยองเมื่อวานเหลือตะวันออกไอ้จะเคลายจากตะวันออกบอกว่าพายาน้ำเนินโจงยาวสาวลึกหนีเลย
หนีจิ๊กจิ๊กด้วยว่าไงตอนนี้รู้สึกว่าระยองระยองระยองหนีเลย
เอาละเว้ยระยอง ระยองหนีแต่ตอนนี้สิงห์บุรีกับสุพรรณไว้สิงห์บุรีสุพรรณสิงห์บุรีสุพรรณสิงห์บุรีสุพรรณ
สิงห์บุรี สิงห์บุรี
สุพรรณ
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 แผ่นใจ
ใช่ เออ
เออ ทะเลาะกันเอง
เป็นไปตามสาย